อือฮึ
Okay.
จ๊ะเอ๋ ว้าว นี่คือบ้านพี่ ไม่ของผม นี่ นี่จะทำอะไรอ่ะ นิกกี้ โอ้ไม่นะ โอ้ โอ้เอามานะเอามา เอามาเอามา เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกัน ไม่ไม่ไม่
Okay.
แม่ผมอยากได้บ้านใหม่
บ้านใหม่เหรอ
ใช่
โอ้ สวัสดีค่ะ เราต้องการบ้านใหม่ รอสักครู่นะ
โอเคแม่ เนอะ
อ๋อ
โอ้
ว้าว
โอเคแม่
What?
ว้าว
Cool.
ไม่ไม่ไม่ ขอโทษนะนิกกี้
Okay.
ไม่มีหน้าต่าง
What?
ผม มีหน้าต่าง
Cool. Oh no!
นี่ โอ้แม่หยุดนะ โอ้ย โอ้
ขอโทษวลาดแม่ขอโทษ
แม่จะทำอะไรอ่ะ
โอ้ แม่ต้องช่วยลูก
Hey!
บ้านสวยนะ
Hey, you!
ฮ่าฮ่านิกกี้ไม่นะ
นิกกี้ไม่นะ
Oh no!
โอ้ แม่ผมให้แม่
ขอบคุณนะ โอ้
What? Okay.
นี่คือบ้านของผม ว้าว มันบ้านในฝันพี่เลย
Run!
นี่จะทำอะไรนะ อะไร นี่นั่นมันของผม บ้านพี่ บ้านผม บ้านผม
Okay.
เฮ้ย
Oh no! Run!
แม่ครับแม่
ว่าไงจ๊ะ
ผมอยากได้บ้าน
บ้านเหรอ นึกออกแล้ว ไปกันเถอะ
ว้าว
โอ้ เสร็จแล้วพร้อม
เย้
What?
ทางนี้
นี่บ้านของผม โอ้
Okay. Cool.
นะ
ทาดา บ้านของผม
What? Run!
ฮ่าฮ่า โอ้นิกกี้นิกกี้
นั่นบ้านของผม
ไม่ของผม
อ่าฮะ ของพี่
ไม่นิกกี้นั่นมันของผู้หญิง
ของพี่
ไม่นั่นมันของผู้หญิง
ของพี่
ว้าวฉันชอบเข้ามาเลย ว้าวเจ๋งฉันชอบมากนายชอบไหม
ชอบ
What? No!
บ้านผม
ฉันช่วยเอง ลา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  เราอยู่ด้วยกันได้แล้วนิกกี้
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
Come on! Okay.
บาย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 
บายบาย